อันนี้ก็สองคนจริงดิ ที่แบบไม่ต้องเชื่อแบบเออนี่ไงนี่ไงพี่เฟรมพี่เฟรมโอ้ยพี่เฟรมไม่ต้องพี่เฟรมไม่ต้องเดี๋ยวมาตัดพ้อไปอีกเดี๋ยวมาดราม่าไปอีก
จะชวนใครมา เบ้มา <laughs>
พี่เมย์พี่เมย์ไม่ไม่เอาไม่เอาพูดมากพูดมาก พี่วัดโอ้ยไม่เอาไม่เอาพูดมากคุณสูงไม่เอาไม่เอา
เล่นอยู่เล่นอยู่
เออคุณไว้คุณไว้ก็คุณไว้ไม่มีคีย์บอร์ดไม่ได้เอานี่นี่นี่มิสเตอร์เช็คอะดาวเย่ เป็นปอไงตั้งชื่อเป็นเย่
ปอเล่นเออว่ะ นะ
อ๋อตอนนี้วันเลยเล่นอยู่ปะ
วาโลแรนต์อยู่เล่นวาโลแรนต์อยู่อ่ะ
เอ่อ F F F E E E ไอฟิลฟิล
ไอฟีมันกวนตีนยิ่งกว่า
ฟิล
ยิ่ง ฟิลไหน
นั่นมันไม่ได้ พี่บอสเหมือนมันรู้ว่าจะชวนอ่ะดูดิมันรีบเข้าเกมเล่น Roblox เลย
<laughs>
ตอนนั้นมันไม่ได้เล่นเลยจอนไอ
เจ็ดสัมผัส
ติกเอติก
เจ็ดสัมผัส
เอติกเอติก
ติก ไอติกติกติกเอออะเด
เอาที่ชวนนี่
อะเดเชิญเด
ชวนนี้ไม่ชวนขี้เกียจแต่ความค้าง
โอเคโอเคโอเค
คุยไอติกไม่ได้เลยความค้างตลอดเลย
ไอติกออนอ่ะ
ไม่อ่อนเริ่ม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 
เริ่มอ่าพูดเปิดดิเปิดดิ
ไม่พูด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 สวัสดีจ้าจะไม่ไหมคะบันจ้า จะจะเล่นยังจะเล่นยังจะเล่นยัง
เล่นเลย เล่นยังอ่ะเล่นยังจะเล่นยัง
จะเล่นยัง
จะเล่นยังจะเล่นยัง
จะเล่นยังจะเล่นยัง
จะเล่นยัง จะเล่นยัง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 
จะเล่นยังจะเล่นยังจะเล่นยัง
จะเล่นยัง
ไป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 เถอะไปเถอะไปที่เถอะไปที่เถอะไปไปไปพี่อ่านยังไหนพี่อ่านยังพี่อ่านยัง
จะเล่นยัง จะเล่นยัง ยัง
โอ้ยอย่างงี้อาจจะแน่นอนเสียงสูงสูง นี่มันประตู
คนเยอะจัด
งั้นตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้ตรงนี้เออโอเคโอเค คนเยอะจัดหน้าเหมือนกันด้วยนี่มันฝาแฝดจ้ะจ้า
ฝาแฝดจัดสตีฟก็มาเลยนะ
เป็นสตีฝาแฝด
สตีฟสอง
เฮ้ยไอ้ลุงนี่กับไอ้ลุงนั่นก็เหมือนกัน
เฮ้ยชนละชนใครเนี่ยถอยหลังชนชนใคร
เฮ้ยมีน้ำพุด้วย
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
มีปู
เชเดอร์อะไรเนี่ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเวลามาสวนสนุกมันต้องถ่ายรูป
อ่ะอ่ะอ่ะแชร์
ได้ได้ ส่งมาในดิฉันส่งมาในดิฉันด้วยส่งมาในดิฉันด้วย
แชร์ โอ้ยนอ
เฮ้ยมันไม่เหมือนกัน
ยังไม่เข้าเลย
พี่ว่ามันเดินตกไม่ได้เหรอระบบเขาดีระบบเขาดีมันเดินตกไม่ได้มันเดินตกไม่ได้
<laughs> ไม่เขาการคนอย่างปิมนี่ไง มานี่นี่
เฮ้ยตรงนี้มันมันเดินลงไม่ได้มันเดินลงไม่ได้
เออมานี่เฮ้อะ มาเฮ้อะ
ไปไหน
มานี่ไงเข้าสวนสนุกเนี้ย
นั่งเก้าอี้อ่ะนั่งเก้าอี้อ่ะมันนั่งเก้าอี้ได้ไหมพี่ว่า
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เซิร์ฟพี่ไงล่ะ
เจอ
ย่า
พี่บอสพี่บอสพี่บอสอย่าเวลาไปพูดคำหยาบเนี่ยพี่บอสอย่าไปตัดต่อเขาเลยนะหมายถึงแบบเซนเซอร์เซนเซอร์แบบเสียงแบบเสียงตืดตืดตืด
หายไปไหนแล้ววะ
นี่แหละถูกต้อง
ห้องน้ำเฉย
เฮ้ย เห็นไหมบอกเนี่ย
เฮ้ยนี่มันห้องชาย
เหี้ยเราเถียงคน
กรีดกรีด
ตรงไหน
นี่ไง
ทำไมเราเล่นกันเหมือนเด็กน้อยเลยนี่ไม่มีคิวเลยวันนี้เขาแบบว่าเป็นสวนสนุกเพื่อเราเลยเว้ย เป็นไงอ่ะเอาตัวนี้เอาตัวสูงสูง เอาตัวนั้น
มันสูงทุกตัวปีม
อ๋อ พี่บอสออกไปพี่บอสออกไปพี่บอสต้องลงไปถ่ายรูปเนี่ยต้องลงไปถ่ายรูป พี่บอสลงไปถ่ายรูปไปหน่อย
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปอ่าถ่ายรูปถ่ายรูป
ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปไปหน่อย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป อ่าลงลงลงถ่ายรูปลงถ่ายรูปลงถ่ายรูป
พี่บอสลงไปถ่ายด้วย
เอออ่าอ่าอ่า
ถ่ายยังถ่ายยัง ถ่ายยังพี่พี่หันหน้าแบบถ่าย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่
นี่ถ่ายให้เห็นมาเป็นดีที่มันยืนอยู่ข้างข้างข้างฝั่งนี้ดินี่ข้างข้างเออแล้วก็เอ้ยนั่นข้างหลังข้างหลังเออถ่ายได้ได้ได้
ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ ถ่ายอะไรวะเนี่ย
ไปไหน จะไปลึกๆก่อนไหมหรือ
เปิด ดูแมป
จะไปว่าฝั่งซ้ายมันน้อยกว่านะก็ไปฝั่งซ้ายให้หมดก่อนอย่าค่อยเข้าไปข้างในเอาปะ
รถไฟ รถไฟเหรอ่ะ
อือฮึ
ไฟหอปะ
อันนี้พี่ต้องถ่ายรูปอันนี้พี่ต้องถ่ายรูปให้พิมไม่ได้นะเว้ย
<laughs>
ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย
ไหนอยู่ไหนแล้ววะ
สองสาม
แชะ
เจ๊ หนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเรื่อง สองไปหนึ่งสองเฮ้ยมันติดเดี๋ยวมันติดเสาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเจ๊
เนี่ย แชะ ไปยัง
เฮ้ยนั่งก่อนดิพี่จะเป็นท้ายหรือหัว พี่จะเป็นกลาง
เฮ้ย
ชิบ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 ครับพี่บอยชิบแล้ววิ่ง
เฮ้ย ชิปชิป ชิป ชิปนำแล้วนำแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย
พี่กับเวลาพี่เจอพี่ต้องได้ภาพเข้าใจไหม
อ่าอ่าอ่าภาพภาพเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
พี่บอยจะเอา พี่ได้แล้ว ค้างค้างค้างมาดิเอาดิค้างมาดิเอาดิ ภาพแหลกใช่ไหม
ค้างจัด ค้างเลยเหรอ
พี่บอยถ่ายรูปไปด้วยถ่ายรูปไปด้วยถ่ายรูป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 พี่พิมถ่ายรูปพี่พิม
ค้าง ถ่ายรูป ถ่ายรูป มันเร็วมันเร็วมันเร็วไปมันเร็วไป เดี๋ยวมันเร็วเกิน โอ้โห
ไม่ตรงตรงนี้
พิมพ์
แต่ตรงนี้สวยตรงนี้เลยของผมพี่ไม้ก็หลัง ถ่าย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 ได้ยังได้ยัง
อ่าได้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 
ได้ภาพยังได้ภาพยัง โอเค
ได้ได้ เออ มันเร็วไปเปล่าวะ
เดี๋ยว นี่นี่นี่อ่ะ พี่พี่เข้าไปนั่ง พี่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 ไปนั่งอีกรอบเดี๋ยวเป็นรอถ่ายรูปตรงเมื่อกี้ให้ สู้ๆนะ
วัด ไปเลยเหรอ่ะ
อือฮึ
กำลังกำลังขึ้นกำลังขึ้น
เอาวิวเอาวิวไม่เอาหน้าพี่หรอกเอาวิวเอาวิวไปละเอาวิวไปละเราต้องได้หน้าปกเราต้องได้ปกคลิป
เอาวิวโอเคเอาวิว เอาวิวอ่าอ่าเอาวิวเอาวิว
พี่อยากแบบมันเป็นเต็มจอตอนนี้มากเลยพี่ว่ามันทันไหมอ่ะไม่ทันได้เลย
เอา วิว เอา เอ้ยลงแล้วลงแล้วไปแล้วไปแล้วอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วสับสับสายไปไปไปมาแล้วมาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไม่ไหวใช่ไหม สองสอง
ในอีกในอีกห้า สี่ล้อเล่นล้อเล่นอีกไกลเอ้ยใกล้เธอจะถึงแล้วจะถึงแล้วในอีกสามสองหนึ่ง ติดติดอเล็ก
อุ้ยเดินชนก่อน
โอ้ชนอเล็กอืมเด็กแว้นมาอืมจัง
พี่ลองเดี๋ยวคลิปไปคลิปเดียวคลิปยาวๆนะ
คลิปเดียวยาวๆเดี๋ยวละ เอาสักสองนาที
ไอ้พี่จะมาเล่นกับพี่เพื่อนเหรออันนี้คืออะไร
เฮ้ยหายหลง หลงอ่ะ
อ๋อ
หลงแล้ว
ไม่ที่ถ่ายรูป
หลงแล้วแงหลงอ่ะ หลง หลงแล้ว อยู่ไหนวะ
อ๋อมันเป็นแค่วิวไว้ถ่ายรูป สวยอยู่สวยอยู่ตรงนี้แหละพี่บอส
มันอยู่ไหนหลงเนี่ย
อยู่นี่ อยู่
ไหนอ่ะ ไหน
พี่ผมจริงเลยเป็นว่าพี่แกล้ง ไม่พี่
แกล้งแกล้งแกล้งแม่งเอ้ยเอ็น
พี่แกล้ง แกล้งแกล้ง
พี ซี บังอ่ะไปยืนอะไรตรงนี้เสามันบัง
นี่ตรงนี้ หามองกัน นี่นี่
หามุมอะไรวะ คนเยอะยังจะถ่ายอีก อ๋อ
พี่บอสทำไมไม่แบบไม่โหลด
อ๋ออ้าว
พี่บอสโหลดแต่ยังไม่โหลด
เฮ้ยใต้ต้นไม้พิมพ์พิมพ์ใต้ต้นไม้พิมพ์
เฮ้ยนี่นี่
มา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 
อะไรอะไร
ไปไปไป
เฮ้ยพี่บอสยังยังยังไม่โหลดยังไม่โหลด อันนี้คืออะไร
แข่งเรือเปล่า
อ๋อไอ้ฟ้าฟ้าดิ เออ
โอ้ my god
ชาชิปเป้งเลย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก็แหลก
พี่ต้องถ่ายรูปให้พิมพ์นี่หว่าลืมลืมต้องมาไกลๆกันหน่อยหน้าใหญ่หน้าใหญ่ เฮ้ยมันมันขึ้นหรอมันค่อยๆขึ้นว่ะเฮ้ยมันสูงมากพี่บอสมันสูงมาก
หัวหัวโผล่อย่างเดียวเลย โอ้โหจัด
ตอนลงเฮ้ยนี่นี่พี่บอสถ่ายตรงนี้ไปเลยพี่บอสถ่ายถ่าย
แดง แสงแสบตา
เออ ถ่ายรูป
<laughs> มันแสบตา โอ้โห โอ้ยสูงจัด สูงกว่านี่อีก เฮ้ยเฮ้ย
อืม
มาแล้วมาแล้วเอาแล้วโอ้โห
แม่
เร็วจัดอะ
ถ้าไม่ได้อย่างนี้จริงๆจะเป็นไงวะเนี่ย
ว้าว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 
โอ้
ว้าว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 
ไวมากไวมาก โอ้ไวมากไวมากไวมาก
ว้าวว้าว ว้าวว้าว
ไม่รู้รู้ว่ารู้ว่าพี่ว่ารู้
ว้าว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 
พี่บอกตามหลักมาแล้วมีเสียงกรี๊ดป่าวะเขาเล่นกันแบบไม่ได้เลยมันต้องกรี๊ดมันต้องกรี๊ดที่เราซ้อมกรี๊ด
มันมันกินไม่ได้ มันกินไม่ได้
เดี๋ยวคลิปก็ยาวเดี๋ยวพี่ก็ตัดมันสั้นดิ
แน่นอนเพราะพิมพ์ไม่หา
เฮ้ยคน
พิมพ์ต้องกรี๊ดพี่จะลง
คน อันนี้ก็ไปไหนอ่ะ
อันนี้
เขาตรงนี้สวยตรงนี้สวยนี่พี่ต้องถ่ายรูปเป็นแบบตรงนี้ให้มันเห็นไอ้แดงๆน่ะ
อ่าอ่าอ่าอันนี้มันบังอ่ะ
ไม่เป็นไร
อ่า
พี่ปอถ่ายพิมพ์ไม่ใช่ถ่ายแดงๆ พี่ปอถ่ายถ่าย
โอ้ย
ถ่ายให้เห็นพิมพ์ดี
เห็นแล้ว อ่า
ไม่ถ่ายให้มันเห็นแบบเด่นที่สุดเด่นที่สุดเข้าใจไหม
อ่าได้ได้ได้อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
ไม่ไม่มันใกล้ไป
อยู่นิ่ง
ๆมันใกล้ไป เอออยู่ฝั่งอยู่ตรงที่มันตีไปอ่ะ เออ
ไม่ไอ้นี่เด่นกว่าอีก
มันไม่ติดหรอกไม่ใช่หรอมันติดด้วยหรอ
ติดติดผมมันติดเนี่ย
ไหนดูดิ พี่อยู่ดีจังนึงไง
ได้มุม
พี่มอสโต
ไว้ไว้ มีคนตกน้ำมีคนตกน้ำ มีคนตกน้ำมีคนตกน้ำวีวอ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 
ไปเล่าไปเล่าไปเล่า
บ่อเลี้ยงจระเข้จระเข้
ไม่มีไม่มี
อืม
ใครยัง
เฮ้ย look up get เฮ้ยน่ากลัวอยู่นะ
ออกกันออกกันไม่ได้เลยว่ะที่ทำ
ไปนำเลยนำเลย ตันแล้วหนึ่ง ตันแล้วหนึ่ง
จำทางดีไม่จำทางดีไม่ต้องห่วง
ตันแล้วสอง เทพมาก
อันนี้แหละ คือตามหลักมันควรจะเป็นนี้ใช่ป่ะแต่ว่าไม่ใช่ต้องอันนี้แหละ
ตันสาม อ่าตามหลักอ่าตามหลักอ่ะ ตามหลักอ่ะ
เอาพี่ดูก่อน
เนี่ยมุมเนี้ยสวยเนี่ยพิมพ์พิมพ์ตรงนี้ตรงนี้พิมพ์พิมพ์พิมพ์ มาอยู่ตรงนี้ยืนตรงนี้ สวยสวยสวยแทงสวยถอยนะถอยนะ แหม ติดเขามังกรขาอะไรอย่างเงี้ย
ใจยังปะล่ะ
ปะล่ะ
นี่ไง
นี่ไงเฮ้ยนี่เปลี่ยนละเออ
อันเนี้ย
เนี่ย ซ้ายขวาขวา เฮ้ยได้ห้าร้อย point ฟิล์ม
เป็นไงเป็น
เอาไปซื้อของ
เป็นไงความสามารถบอกแล้วเป็นทำได้
จ้า
มันไม่ยากเกินความสามารถเลยหรอก
แปดห้ามดูนะครับ
เอาละ เอาละพี่เพิ่งขึ้นนะเดี๋ยวหาปุ่มก่อนไม่ต้องมีปุ่มไปกดเนี่ย
เอาละ เอาละ นี่ไง
เราจะนั่งข้างกันใช่หรือไม่
โอเคคนละฝั่ง
ไม่ด้วยกันดิ พี่พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปยืนพี่พี่พี่อยู่ฝั่งนี้ไม่ไม่อีกฝั่งนึงดิมันจะได้ภาพตรงแบบกลางๆหน่อย
อ่ะ
เออตรงนั้นแหละไม่ไม่อันนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้เออ
โอ้โห
อ่ะ
ที่ล็อกใหญ่กว่าหัวอีกอะ โอ้ย โอ้ยเสียงโอ้
เสียงดังมาก
my god
ไม่หลับแล้วไม่หลับแล้ว
เดี๋ยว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 มันขึ้นขึ้นลงลงโอ้โห ขึ้นลงลงว่ะขึ้นลงลง โอ้โห
ต้องปรับเสียงแล้วมันจะเบาอ่ะ
เสียงดังจัด ดังจัด
ไม่ใช่เสียงดังมาก พี่บอลนี่นี่เอาเอารูปนี้แหละเอารูปของเครื่องเล่นนี้แหละเป็นรูป ตุยแล้วตุยแล้วตุยแล้ว
ปี
พี่บอลไม่มีไม่มีทางขึ้นในชิปปี้อ่ะ
ฟิล์ม
เอง
ฟิล์มไม่นะเดินไกลจัด
ต้องมาทางนี้ ทางนี้ก็ไม่มี อ๋อมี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 ขึ้นได้ขึ้นได้ นี่สินะ ชีวิตของคนดื้อ เออ ถ่ายถ่ายถ่ายเดี๋ยวลองลองสูงขึ้นนิดนึง
ถ่ายยังไงถ่ายมุมไหนอะ
ถ่าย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  ถ่าย
มันเสียวเหรอ
ไม่เป็นเป็นเรื่องที่สูงนี่ไง
เสียวไหมพิมพ์
จอกว่ะเครื่องเล่นอะไรเนี่ย
จับ
เออ ถ้าคุณขึ้นอะพอมันพอมันขึ้นใช่ไหมมันควรจะหยุดให้มันช้าก็รีบลงมาฟู่อะวะ
ว่า พูดอะไรวะจริงดิ
เห็นไหมปะ ทำพี่แอม
เฮ้ย
เตอร์ เตอร์ แคน
พิมพ์ขอ
ดี้
ขอกดบ้างขอกดบ้าง
ขนาด ไอ้แคนดี้มีสีเดียว cotton candy แอปเปิ้ล
กี่อันอะได้กี่อันอะ
หมดแล้ว กินหมดแล้ว
โอ้โห อ้วนจัด
กินแล้วสี่อันกินไปสี่อัน แล้วก็อย่าพูดว่าอ้วนอ้วนไม่ได้อ้วนเฮ้ยพี่บอส
หืม อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยหลงแล้วเนี่ย <laughs> พิซซ่าว่ะ พิซซ่าเหรอ พิมพ์อย่าวิ่งพิมพ์
นี่ อันนี้ ออเดอร์ coming right up
พิมพ์พิมพ์พิมพ์ พิมพ์อยู่ไหนมันวะ
นี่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 
โอ้
จับได้อร่อยมาก
โอ้โห
จับได้จับได้ เจลลี่โดนัท สปริงเกิลโดนัท โดนัทขอสักอย่างดิ เอาหลายๆชิ้นเลยได้ไหมอ่ะ
<laughs> โคตรตะกะ
สั่งอะไรกินเนี่ย ไปกินระหว่างทางไป เฮ้ยนี่มันโซนของขายทั้งหมดเลยนี่หว่าพี่บอล
ใช
ใช่ไหม่ เฮ้ยของกิน อันนี้คืออะไรอ่ะ
พิซซ่าไงถามได้
เมนู พิซซ่าฟอสไฟ อย่าอย่าอย่าขอก่อน ขอก่อน
เอ้า
แค่พี่มันไม่ขึ้นเลย
อะ
พี่ บูบูบู
ว้าฮ่าฮ่าฮ่าว้าฮ่าฮ่า
บู
ว้าฮ่าฮ่า
เชื่อ
สวยได้หมดครับได้หมด
ไป เย้ เย้ เย้
หาที่กินหาที่กินไม่มีเก้าอี้อ่ะ
โต๊ะเต็มโต๊ะเต็มโต๊ะเต็มไปหมดเลยโต๊ะเต็มไปหมดเลย
มันเป็น Party ยืนกินอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี
มันไม่ใช่ข่องแค่นี้นะเว้ย
ตรงนี้ นี่ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เฮ้ยถ่ายรูปอ่ะ
ตัวนี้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 
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายตัวเราเป็นกินถ่ายตัวเราเป็นกิน ถ่ายให้เห็นถึงความตะกร้าของวิวพี่วัด ได้
เอ้า
เออ
โดนเองอะไรวะ
หมดแล้ว ไป ร้านต่อไปกันร้านต่อไปกัน
เออ <laughs> โอ้จะอึกใหญ่แรงจัด
นี่อะไร เข้าทุกร้านทุกร้านเข้าทุกร้านหมดเลยเข้าทุกร้านอุ้ย ตอนนี้เราคนเถื่อนจัด ไอตี พี่หมอพี่หมอแทรกคิวพี่ พี่หมอ
อะไรช้าช้าเราอะ
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่
ช้า
เราที่ไหน
ช้า เฮ้ย ปั๊บ
ตื่นเต้นเหมือนกัน
ต้องรับตรงนี้ต้องรับตรงนี้
เอาแม่ทุกรถนั่นแหละ พี่พี่สั่งรถเลยไป
ทุกรถแหละ ขอบคุณครับ
พี่ น้อง ไอติมพี่
อ่า
ไอติมพี่ กินสตรอเบอรี่ก่อน นี่ตรงนั้นมันมีอะไรปะเนี่ย นี่ ร้านอะไรเนี่ย
โอ้ น่าจะเป็น
อาหารพวกเนื้อแน่ๆเนื้อแน่ๆเนื้อน่าจะเป็นที่ใส่ชอบแทรกคิวกันอะ
ลาซานญ่า เยอะไม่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 
โอ
ไม่
พี่แทรกคิวปิมพี่บอส
อะไรล่ะพี่เออ
อย่าแทรกคิว
ชี้
ก็มึงด้วย พี่น่ามายืน พี่บอยอ่ะ พี่อยากทำนิสัยอย่างนี้ดิมันของพี่อ่ะ
อ่า โอ้โอ้ โอ้นะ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 
เอามาให้หมดรู้แล้วว่าพี่สั่งไปกี่อย่างมันมีอีก
ไม่มี
มันมีอีก
จะบ้าเหรอ ไม่มีแล้ว
เอา น้ำกลับเป็นไฟมา แค่แค่นะ
ชี้
อะไรนะอะไรนะ
แม่งตามไม่หมดได้ไงวะเนี่ย
มันไม่ได้ใช้ตังค์นี่ เบอร์เกอร์ธรรมดาอันนี้ไปก่อนเลยผัก เบอร์เกอร์ธรรมดาแล้วก็ตามด้วยชีส
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
เบอร์เกอร์
ไอ้อ้วน
เป็นไฟ
ไอ้อ้วน
แล้วเหมือนแบบเออ แล้วก็ไอติม
ไอ้ตีเหมือนขี้เลย
แล้วก็โดนัท เฮ้ยอย่าเพิ่งกินดีกว่าโดนัทเก็บไว้กินเล่นระหว่างเดินทาง
โดนัท
ไปแล้ว บ๊ายบาย
เบอร์เกอร์
พอแล้ว
ซุปหมี่
เดี๋ยวเวลานะ คลิปยาวเลย
ขออีกอัน โอเค
นี่ไงอันนี้อะไร
สามสิบ
พี่บอส นี่มัน
ไหน
มาดูนี่ มาดูสิ่งนี้ พี่เริ่มกินไก่เลยดิ พอ เลิกไม่เอา
วายวาย นี่ตรงนี้พิมพ์ นี่ไง <laughs> What the fuck
ไม่มีบอกจริงๆเหรอจะไม่พูดหรอกนะว่าเป็น อยากได้เอ่อน้องปูอ่ะ
ฮะ
อยากได้น้องปูอ่ะ น้องปูอ่ะเอ้ยน้องกุ้งดิ น้องปูก็น่ารักน้องกุ้งก็น่ารัก
ชอปเปอร์น่ารักกว่า
เนี่ยน้องฉลามมาเสือไปเถอะ เอ้ยซื้อก่อนเดี๋ยวนึง อืม อืม
เดินแล้วแหละเดินไปแล้ว
พี่ซื้ออะไรพี่ซื้ออะไรไปพี่สั่งซื้ออะไรไป
<laughs>
ไอ้ มันไร้สาระจัง
ฟิล์มดูนี่ฟิล์ม
เฮ้ย
<laughs>
ทำไมเอาขึ้นไหลได้ด้วยอ่ะ
ถือไงล่ะ วายไอ้ปูไอ้ปู วายวายวายขี่ไม่ได้วายวาย วายวายขี่ไม่ได้ขี่ไม่ได้
ทำไมทำขี่ได้อ่ะ
ฮะ
ทำไมมันขี่ได้
ไม่แค่ถือไง
ให้ถือมันก็กลายเป็นขี่นะ
อ่า หืม
ไม่เห็นชนกันแล้ว เจ็บเลย
หืม ฮะ
เออ
ฮะ
ชนกันแล้วมันรู้อ่ะ
ฮะไม่เจ็บอ่ะไม่เจ็บอ่ะไม่เจ็บอ่ะ
เจ็บเจ็บจริงเจ็บเจ็บ
ไม่เจ็บอ่ะ ไม่เจ็บอ่ะไม่เจ็บอ่ะ
ยาวอ่ะ
เอาชัปเปอร์จิกแม่ง
เฮ้ยอันนี้มัน
ชัปเปอร์เจ็บ
ตุ๊กตาไหมล่ะ
ชัปเปอร์เจ็บจิก
มันเป็น กัดนะ เห็นตัวฉลามกัดไหม ต้องเข้าพร้อมกันด้วยนะ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเรื่อง สอง
สาม
สาม ชิปชิปชิปจะตกอีกแล้วจะตกอีกแล้วจะตกอีกแล้ว
ไอ้ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
จะเล่น จะเล่น
อ่าอ่าถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูปมองมอง มอง มีคนคิดฆ่าตัวตาย แล้วก็
ไหนลูกโป่งอ่ะไหนลูกโป่งของพี่อ่ะ
แล้วปกต้องไป ข้างนอก
ยังไม่เห็นลูกโป่งเลยเขาอยากได้ลูกโป่ง จริงเปล่า ลูกโป่ง
ฮะ
ลูกโป่งไม่ใช่ลูกโป่ง ลูก
ลูกโป่ง
โป่ง
ลูกโป่งลูกโป่ง
ตัวนี้ก็ได้นะ
ลูกโป่งไม่มีไม่มีใครบอกว่ามีวะ
สองสาม
ปิดคลิป
บ๊ายบาย เฮ้ย
หืม
เสียงพี่เหรอ
ไม่ใช่ เสียงลูกโป่งอะไรวะ
ตืดตืดตืด